อัดฉีดพ่ออชิตะอัดฉีดใช่ไหมนี่ เพลงละหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม
ว้าว แสนกีบ
เอาอัดฉีดแล้วอัดฉีดแล้วพ่ออชิตะจะอัดฉีดเพลงอุ๋งอิงเพลงละหนึ่งหมื่นบาทครับผม
โอ้
อุ๋งอิง อุ๋งอิงพ่ออชิตะอัดฉีดเพลงละหนึ่งหมื่นบาท
ว่าตั้งแต่ไปกินข้าวแล้ว มื้อนี้อุ๋งอิงมีเซอร์ไพรส์ค่ะพ่อชิตะมีเซอร์ไพรส์
แก้วแก้ว แก้วร้อยพี่หนึ่ง
แก้วเหรอ
สาวเพชรสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงเอาไงเอาไง เอาไง เอาไงเด้อ
เสียงน้าหน่อยมันก็รออยู่เด้อ
แล้วก็ อะไรนะ
เจ้าก็เขียนไว้หนึ่ง
แก้วแก้วรอพี่ แก้วรอรอรอที่ไหนวะ แก้วรอพี่สองเพชรบุรีสาม
รัตนาพรรอแทนสี่
รัตนาพร
มันเย็นอ่ะถ้ามีตังค์ซื้ออ่ะ
อ่าพี่ กดเล่นนี่เด้อ เรียกแล้ว
ล้างล้าง
กดหนึ่งแก้ว
เย็นอยู่ย่ามฝนตกอ่ะ
มันเย็นอยู่
ไม่น้อย ย่ามฝนตกเย็นอยู่
แต่ว่ามันสิดูแลรักษายาก
สองบ่ถึงสองปีปวกกินมัด แมน
มันต้องดูแลรักษา หลังคาต้องเปลี่ยนทุกปี
บ่ดีดอก ถ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลังน้อยๆดีกว่าเฮ็ดหาเล่นซื่อๆจังไดอยู่
เยอะ
บรรยากาศบรรยากาศหลังเวทีนะครับ เจบีก็สูงนะ
แมน
เมื่อไหร่ยืนได้
เจบีไหม
มันอยู่ฟังเลยนะ เด็กหน่อยสามสิบคนเดี๋ยวอ้วก
สามน้อยมาก
ว่าเฮาดีดีค่ะ ว่าเฮาดีดี
อยู่
ค่าเด็กดากรู้ล่ะ ไปกันใช้
เมื่อย
เอา
เมื่อยแดด
โอ้
ได้ซีคลิปมัน แดดมาสั่นเออฮ้อนบ่ไหวบ่ไหว
เจ้าเจ้าต้องยอมรับว่าเจ้าของเก่าเลยเด้
แม่นว่าบ่เฒ่ากูบ่แบบเป็นบ้าไปตากแดดดอก เออ ไปจะเป็นบ้าย่างตากแดดนั่นแล้วจะต้องเป็นฮีโตกดอก โรคฮีสโตก
โอเคป่ะ
ผมเก็บไปได้มือมันถึงน้ำผู้เฒ่าไหม
นั่นเห็นบ่ล่ะ ที่ว่าจะปวดหัวแล้วว่าจะเป็นฮีสโตกเด้อ ฮีสโตก
กดหนึ่ง
ฮีโตก
จะได้เข้าใจกัน
เห็นบ่
สี่
มันไปกินชาบูดิ
รัตนาพร
กินแบบไหลเลื่อนๆๆๆๆๆๆๆ
รวยๆเนี่ย
หน้าเจ้าคือจอยป่ะ
คือโรงสีนี่เหรอ
ใส่แน่หาเงินไปใส่แน่
บ่เขาเลี้ยง
ไม่ได้พออาชิตากับพาไปจัดใส่ขึ้นกัน
โอ้เบิดเท่าเลยเนาะหาแดกดากเอ้ย
เนาะบ่เอิญเลย
เออ
ซอยจุ
คือว่าไปกินนั่นซาบอกซาบู
ฝากเลยนะครับ
หน่อยนอนอยู่กับพันแหม
ฝันว่า
บอกแล้ว
ฝันว่า
มีผู้ใดอาชีพซอยข่อยว่าเดี๋ยว
มีคนอาชีพไหมมีคนอาชีพไหม มีคนอาชีพไหม
อีลีได
ฝันกลางเว้น
อันนี้บ่เป็นเรื่องอะไรนะพี่น้องก็ร่วมกัน
ฝันว่า
ฝันฝันเห็นเลขข้างบนข้างล่าง
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้คือพ่อไอ้ตายแกอยากฟัง
อีหลีบ่ตัวใดไม่หน่อย
ไม่ได้ตัว
แกอยากฟัง
อย่าเฝ้า
เอาเบาโลด
แกก็เลยอัดเอง
บอกมันเขื่อน
บ่เคลื่อนดอกเพราะว่าอุ้งอิงจกหลายมือเขาจักสิซื้อตัวใด
อย่าไปเสื่องยิงเสื่องไม่หน่อย
เออ
ไม่หน่อยพี่ ของแท้
ฮะ โอเค
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ
หนึ่งคืออะไรวะทางฝัน
ทางฝัน
วิ่งจับชูมือได้ชูมือแม่นบ่
เพลง หมุนหมื่นพ่อชีตาบ่
บ่
ทางฝันกับรัตนพรวร
ทางฝัน
แม่
ทางฝัน
เท่าไรอ่ะเท่าไรคะแนน
หนึ่งสี่ไม่รู้ก็เอาเพลงนี่เพลงไม่เกี่ยวอยู่พูดเรื่องหวย
คะแนน
นี่ไงนี่ทางฝันคนหนึ่งรัตนาพร
พี่พี่น้องอยากฟังผู้ใดซอยข่อยบ่นั่นน่ะ
เอ
อ่า
อ
พัดมา
เจ้ายิ้ม
โอ้ตื่นขึ้นมาดิ เออด่าอย่างเดียว
เออไม่หน่อยก็พ่อว่าหน่อยก็เหนื่อยเหนื่อยบ่ยาน
อะไรนะ เหรอ ตายแล้ว
ลูกสาวชาวนา
ใครจะช่วยอันนี้
กันแน่ที่ไทยสิหนีไกลทางอย่าสิลอยละ
อันนี้เป็นเพลงผู้ใดต้นฉบับ ของเสียงอีสานเนี่ย
ตายอรไทยบ่
โอ้โห
บ่แม่นของเสียงอีสาน
เอาพี่ตาขยับมาได้ดิ
เอาไปหน่อยลองเร็ว
แม่นบ่ลูก
ขยับมาดิ
เพลงหยังตายจ้ะ
ไม่น้อย ลองแน่เครื่องหนึ่งน้อยหนึ่ง
ตายอรไทยตัวเนาะ
โอ้เพลงนี่เพลงอีสานเรา
ฟังฟัง ไม่น้อย
ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพ
ประชันกันแล้ว
อีหนึ่งไปอีหนึ่งมาอีหนึ่งมาอีหนึ่งไป
ประชันกันแล้ว
เป็นลึกปูดเลยกล่องเนี่ย
นั่น
แม่ลูกประชันกัน
เดี๋ยว อันนั้นครบแปดอีนี่มาต่อป่ะนี่
สุดยอด
ศูนย์
สุดยอดเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไปน้ำปุ่นเลยอ่ะ
จะจะเอาผู้ใดมันหลายไหม เลือกผู้ใด เฮ้าผู้ใดรักเดียวใจเดียวคือเสียนุ่นเนาะ เออ
เลยบอลอยู่
เป็นจังบุญของอ้ายหลายครั้งดีลา
โอ้
ที่เจ้าได้เจ้ามาเป็นผู้ชีวิตในตอนนี้
อย่าติง
บืนบกบืนบากโดนเกิดที่นี่ เหมือนนักเอกอย่างนี้แล้วก็ยิ้มปุยปุยมัน
บัตรพระเอกเอ็มวีหนูเขาคือหลอกอยากตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดไม่อีกที่
อยากตายอย่างเดียวเลยสิ
อยากตายจากจากสิบศาสตร์แล้วเกิดไม่กัน บอกกัน
บัดนี้อีนี่ครบแปดไปนะอีนั่นมาได้บัดนี้ ยอมยอมยอม สุดยอดเลย
ลูกศิษย์เจ้าตัว
โอ้มันมันเป็นอาจารย์คนละชั่วมือนี่ มันเป็นอาจารย์แล้ว ยอมยอมยอม แมน
ผู้นึงไปผู้นึงมา ผู้นึงคนแปลเราไปโหลดผู้นึงมาทายต่อ
แมน
เยี่ยมยอดดี
มาด้วยหรือเปล่า
อ่า
ประชันกันแล้วแม่ลูก
ร้องเพลงนี้
อืม
เอา เออ
ลองมาเป็นบ่เคยได้ยิน
เอามันมวยเด้มวนเนาะ ลองได้ให้เลยสิบบาท
โอ้ย
คือให้หลายแถ
แม่ให้ยี่สิบ
ห้องไหน
เออโอ้ โอ้ เออเอาแม่วิ่งเอาแม่
ห้องไหนห้องไหน แม่สิบบาทนี่แหละ
แล้วพ่อเนี่ยมาท่องอย่างนี้
ทางฝันหยิบต้องหยอด
ท้องม่วน
ยับมาว้าว
เออ
โอ้โหสอดแล้วจบแล้ว
รัตนาพรวอนแฟน
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังบอกมาสั้นอยู่
รัตนาแวนแวนพร
ลองฟังเบิ้งมันละมวนแท้ แล้วก็ไปลอง
มาได้สองเพลงแล้วพี่น้อง ทางฝัน กับรัตนา
แอบรัก
พรวอนแปด
เรียนร้องบ่ได้รัตนาพรน่ะ ลืม
มันยาวดิ
รัตนาพร
มาเด้อ ไปเป็นแบบไว้แล้วถามกันนี่
โอ้เดี๋ยวสี่หาหกคลิปเลย
สวย
เมื่อยคอยเมื่อย
ถ่ายรูปไว้
ยังบอกว่าร้อนมากเลย
แล้วยอมเลย
บอกว่าร้อนมาก
พ่อนนท์นั่นทายบ่เคยสวยบ่เทื่อหรอกจะเอาไป
น่ะ
เอาเขาก็เป็นแก้งตุ๊ปูเนาะเอ็นเด้
เอาไม่ทายมันจอย
เป็นสองนิ้ว
ดีไหม
ๆไอ้มันจอยๆเนี่ย
ไป
เคลียร์บัญชีแล้ว
โอ้ย
ใส่เข้ามาอีกแล้ว
เคยเห็นแล้วจังสัน
ไม่มีสักบาท
กระหัก
เคยเห็นแล้วจังสันโอ้ย
อยู่ไหมถ้าจังใดให้นาบวมได้เอา
แม่ตาลิตนแล้วแท้
หน้าจอ
ที่จวนมาตั้งว่า เอาเอาขึ้นโฟกเลยตาเลยดิ
เฮ็ดไปมั้งไปหน่อย
บอกว่าสุดๆแล้วขนาดผม
เฮ็ดนาตอนอายุสิบห้าเฮ็ดนาตอนอายุสิบห้านะ
สิบห้าสิบห้า
สิบห้า เฮ็ดนาตอนสิบห้า
อ่ะยกยกสิบหกยันยัน
ใส่ชุดนักศึกษานะ
บ่มีบ่เคยเรียนนักศึกษา
เออคิดว่าเป็นนักศึกษา
เรียนจบป หกแม่บ่ให้เรียน
คิดว่าเป็นนักศึกษานะแม่
แล้วก็เอาผัวเลยบ่
บ่เอาผัวยี่สิบห้าปี
แม่ เกือบขายบ่ออกตัวนี้
เกือบขายบ่ออกว่าสิเอาสี่สิบ
แม่
ป้าอยากได้
วันนี้เราเราอยู่ที่
พอได้ออกมาแล้วก็เป็นสี่คิดว่านี่นี่นี่
จังหวัด
เออเออ
นี่
เออ
ไหนไหนล่ะมันแขวฟงเบิดไป
อุ้งอิงอุ้งอิงเกิดในตอนเจ้าอายุจักปี
รู้สึกว่ายี่สิบ
ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดก็ยี่สิบเจ็ด
นักข่าวครับ
กระเทาแล้วเกิดโดนแล้ว
พอดี
โมเมน
ก็ถามว่านักข่าวน้ำ
เจ้าสี่สิบอุ้งอิงสิบเจ็ด
อาบแล้วจ้า
เออ
ยี่สิบแปด
อาบแล้ว
ก็ยี่สิบแปดก็ถูกแล้วไง
อะไรยี่สิบแปด
ตอนอายุยี่สิบแปดมีลูก
โมเมน
สิบเจ็ด
รวมไหมดู
ยี่สิบแปดบวกสิบ เจ็ด
เป็นเท่าไหร่
สี่สิบ
เฮ้
สี่สิบเอ็ด
โอ้โหพนักปีหาไปเป็นผู้จัดการบริษัท
โอ้ ยี่สิบเจ็ดกับสิบแปดเป็นสี่สิบ
ตอบเขาแบบชัดเจนที่หนาวเที่ยวคนนี้เลย
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
นี่